คุณเอื้อยผมเป็นข้าราชการมาสามสิบแปดปีนะแล้วผมเป็นข้าราชการด้านความมั่นคง
เปลี่ยน ค่ะ อ๋อ
คุณคิดว่าผมจะไม่กล้าฟันในข้าราชการเร็วๆที่มันไม่ฟัง
อืม
เพราะผมบอกแล้วผมจะทำงานกับข้าราชการเป็นหลัก
ค่ะ
ผมไม่เน้นหรอกไอ้เทคโนแครตไอ้ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์อะไรมาเป็นรัฐมนตรีไร้สาระนั้นน่ะมั่ว
งั้นอย่างกระทรวงกลาโหมอย่างดูตำรวจรองนายกอะไรท่านอาจจะต้องนั่งเองเลยไหมคะ
ไอ้ตรงนั้นมันไม่ยากอยู่แล้วคุณเอื้อยผมอยู่ในการมาแล้วดูประวัติผมผมเป็นคนทำงานนะผมไม่ใช่คนวิ่งเต้นหาตำแหน่งนะไปเช็คประวัติผมดูได้
ค่ะ เออ ไม่มีเทาไม่มีอะไรเลย
ไม่แล้วทุกหน่วยที่ผมไปเนี่ยผมไม่เคยมีเรื่องโกงคุณเอ้ยผมบอกไงที่ผมเข้ามาเนี่ยเพราะว่าผมดูแล้วประเทศเนี้ยผมดูแล้วไปไม่รอดจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เนี่ยถ้าผมมานั่งบ่นนั่งพูดเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ไงแล้วผมก็เข้ามาตามระบบ
ค่ะ
แล้วผมก็เสียเปรียบทุกคน
เพราะว่าในช่วงระยะเวลา
แต่ที่จะทำให้ผมได้เปรียบคือประชาชนเท่านั้นเอง
ค่ะ
ถ้าประชาชนคิดว่าผมเนี่ยมีนโยบายหรือแนวคิดดีเนี่ยก็เลือกผมนะครับให้ผมเข้าไปนะเพราะว่าท่านบอกว่าไอ้คนพูดเป็นแบบนี้ไอ้คนพูดนั้นชื่ออะไรแต่ผมชื่อพลเอกรังสีผมไม่เชื่อหรอกว่าเมืองไทยมันจะหาคนที่ดีๆไม่ได้คุณเอื้อย
ค่ะ
มันต้องมีบ้างอะ